ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอด Follow หรือยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ IG ของเราเนาะใครที่มียอด Follow น้อยๆนะครับหรืออยากจะเพิ่มผู้ติดตามให้กับโปรไฟล์ของตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย ก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลย ใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะ ก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ ใส่อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทนได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วย แล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลย ส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับ ก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ IG กันแล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นผู้ติดตาม Instagram รับประกัน 30 วันตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับเรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลย ทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆต้องการจะเลือกบริการไหนก็หาดูกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นบริการตัวที่4ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ในเว็บไซต์ได้เลยประมาณนี้จำนวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนผู้ติดตามของเรา ก็สามารถดูขั้นต่ำมาสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก 100 ก็แล้วกันเนาะเว็บไซต์ก็จะคำนวณให้จ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลย ก่อนที่เรากดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมนะครับขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเด้งมาหน้าปล่อยสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูได้ใหม่ของคุณนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา แล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงิน ให้เรากดไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่ 3 ช่องทางการชำระเลยนะครับ ก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet นะครับ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มตรงนี้กันด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมเกิน500บาทขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะ ทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่า400กว่าเรื่องเลยนะครับ มีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะ ใครที่ว่างๆก็สามารถมารับชมกันได้เลยเนาะ ต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ตามชื่อเลยเนาะ เว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ก็สามารถมาหาดูกันได้เลย ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์ก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้ได้กดเข้ามากันด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ กดเข้ามาอ่านกันจะกดสั่งซื้อกันได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เรากดไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับผมก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะ หรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหาแล้วเราเสร็จเลขออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถ attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็กดส่งตรวจด้านล่างตรงนี้ได้เลยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้ยอดฟองเราก็มีอยู่แค่ 12 คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่เรา reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ครบเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่นะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวด้วยเนาะหลังจากที่รอไปสักพักนะครับตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมมาเยอะมากเลยนะครับก็ไปเลยที่ใจดีสุดๆไปเลยเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณนะครับเติมตั้งแต่100 บาทขึ้นไปคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น1%เดี๋ยวลิงก์ไว้จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ